หนูท้องกี่เดือนแล้วเนะี่ยจะเข้าหกเดือนแล้วแล้วไปทำท่ท่าไหนอ่ะก็ทำจนท้องอ่ะพี่อล้วะใครเป็นพอ่อเดอ่ะทำไมพี่พูดอย่างนี้อ่ะอ๋อก็หนูบอกหนูท้องคือพี่รู้แล้วแต่ว่าน้องจะมาพูดอะไรตรงนี้อ่ะหนูท้องหกเดือนแล้วเข้าใจแต่ว่าพี่ว่าไปไปหาที่เงียบคุยกันดีกว่าไหมอ่ะที่นี่คนมันเยอะ หาทำไมพี่ที emos, <en> ian, ่น <ator il> <plein lava. S 2> ี่ยหมอที่สุดแล้วไม่ใช่พี่พี่หนูท้องไงพี่เขาใจอะน้องท้องแล้วายพี่ทำไงอะก็แค่ลุกขึ้นคือท้องยืนอีกนิดนึงเนี่ยสถานีนะต้อคอดแล้วมั้งมพ่งแค่ลุกลุกลุกขึ้นเออวุ้ไปเรื่อยจะพาไปไหนจะคุยที่ไหนอ๋อคือน้องท้องเออแล้วน้องก็จะน่าเออ กรไปแอบไข่ไว้ตอนไหนคออนไรพูดไปเรื่อยใจหายใจใจหายทำไมก็คือคนก็คิดว่าพี่ไปทำน้อง้องไงไปทำตอนไหนเลยหรือัก